สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านมาเจอเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกรอบที่สองนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังกลับจากโรงพยาบาล สัตว์นะคะที่ขอนแก่นนะคะ โอ้นี่หลวงพ่อองค์นี้ตัวนี้ โอ้ ว้าเป็นเดินธุดงค์ โอ้ นี่เราเห็นหลวงพ่อ เห็นหลวงพ่อองค์นี้ เมื่อสองสามปีเราเห็นหลวงพ่อองค์นี้ท่านเดินธุดงค์อยู่ภาคใต้นู้นน่ะ เออหลวงพ่อเดินขึ้นมาจากเออนี่ แฟนแฟนคลับที่รักทุกท่านคะ เมื่อกี้นี้สาวดำโทรไปหาน้องหนามเตยนะคะ โทรไปหาน้องหนามเตยตอนที่สาวดำอยู่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ นะคะแต่ว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไป นะคะ น้องหนามเตยบอกว่าปู่ปู่เกี้ยงมาหาเมื่อคืนนี้ ค่ะแล้วมาบอกว่า จะมาให้ตัวเลขคืนนี้ค่ะ เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าไม่เห็นคุณยายโทรไปหาเขาว่างั้น ก็คุณยายก็ไม่ได้โทรไปค่ะคุณยายก็มา ทำความสะอาดบ้านเสร็จซักผ้าซักผ่อนเสร็จล้างถ้วยล้างชามอะไรเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ต้องทำความสะอาดบ้านให้หมดเพราะว่าพรุ่งนี้สาวดำก็จะไปที่อ๋อก็ต้องเปลี่ยนแผนแล้วค่ะไม่ได้ไปพรุ่งนี้เพราะว่าคุณหมอนัด ให้มาที่โรงพยาบาลวันจันทร์ค่ะมามาดู แก้วตาของน้องโตโต้นะคะคุณหมอบอกว่าเป็นแผลเป็นแผลใหญ่แล้วก็เป็นแผลลึกด้วยว่าอย่างนั้นนะคะคุณหมอนัดให้มาวันจันทร์ค่ะ ก็เลยยังเลยเลยเลยก็ต้องเปลี่ยนแผนยังไม่ได้ไปนะคะสำหรับวัดถ้ำนาคาวันพรุ่งนี้นะคะ ต้องวันจันทร์สาวดำต้องไปหา หมอก่อนเอาน้องโตโต้ไปหาคุณหมอก่อน นะคะถึงจะไปได้เพราะว่าถ้าไปทางที่โน่นแล้วอาจจะไม่มีคุณหมอที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์ไม่มีนะคะ น้องหนามเตยบอกว่าคุณย่าคุณย่าขาปู่มาหาเมื่อคืนนี้บอกว่าจะมาบอกหวย คืนนี้ว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ที่ ที่ที่ปู่ที่ปู่เกี้ยงชอบมากเลยนะก็คือลาบ <laughs> ลาบนะคะก็เห็นน้องหนามเตยบอกว่าปู่อยากจะกินลาบจะเขาจะชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะสำหรับ ใหญ่เกี้ยงนะคะ จะชอบชอบมากนะคะเขาก็จะไปซื้อหมูละมะนะนะชอบลาบหมูชอบลาบดิบอ่ะ ชอบลาบหมูลาบดิบ ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจนขนาดว่า อ่าสิ้นอายุไขแล้วก็ยังมาเข้าฝันอยากกินลาบอัน <laughs> ลาบหมู กินดิบด้วยนะอืม อืมดูชอบแบบนั้นอ๋อชอบก็ชอบ อ่าสาวดำก็จะได้ออกไปที่นานะก็จะเอาตังไปให้เขาสัก เอ่อ เอาไปเอาตังไปให้น้องโอนะคะให้น้องหนำเตยสักพันหนึ่งให้เขาไปซื้อ อ่าหมูมาลาบ ลาบดิบนะคะแล้วก็จะได้หาให้เกี้ยงกินพรุ่งนี้เช้าละมั้ง นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะสาวดำก็จะออกไปที่นาจะออกไปรดต้นไม้อะออกไปรด ต้นไม้ที่ปลูกไว้เยอะแยะเนี่ยนะคะเขาก็คงจะวิ่งมาบอกเองละมั้งลองเราสาวดำจะลองไม่ถามดูนะคะ วันนี้สาวดำก็ไม่ได้โทรหาเขาละเพราะว่าสาวดำคิดว่า เห็นเห็นแกมาให้ใกล้ๆวันหวยออก แต่ทีนี้เขาแกเขาจะจะมาให้วันพระนะ แล้วสาวดำก็วันพระมันเลยมาแล้วเพราะว่าวันพระเนี่ยเขามา ตะเกียงมามาบอกหลานน่ะแต่แต่ว่าบอกว่า ยังไม่ได้ให้มาให้หวยมาหาหลานเฉยๆแต่ว่าว่าจะบอกว่าจะมาบอกวันนี้ว่างั้น นะคะเอา ไอ้ กล้อง ไอ้ไอ้ไอ้นี่ดับไอ้นี่หล่น <laughs> นะคะ ไอ้ไอ้ มันจากทางไหนไปทางไหนล่ะเนี่ยนะคะ จับจากทางไหนไปทางไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ สาวดำขับรถมาค่ะ ขับรถพอดีมันหล่นนี่นะคะ มีบทนะคะเดี๋ยวต้องปิดแน่นๆก่อนเนาะ ค่ะ น้องหนามเตยเขาก็จะบอกเองนะท่านผู้ชมเพราะว่า มาบอกแล้วว่าจะมาให้คืนนี้นะคะ วันนี้มันวันที่อะไรเนี่ยวันที่วันนี้วันที่เก้าเนาะ สิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วก็ไม่รู้ว่าเขา จะมา ตาตาเกี้ยงมาบอกหลานว่าจะมาให้คืนนี้นะคะแต่ทีนี้ว่าส่วนมากตาเกี้ยงเขาจะมาวันพระ ค่ะวันพระวันวันพระเมื่อวานซืนนี้ละมั้งที่น้องหนามเตยบอกว่าปู่มาหา บอกว่าจะมาให้คืนนี้ว่างั้น ไอ้ไอ้คืนนี้ของเขานั่นเพราะน้องหนามเตยเขายังเด็กอยู่นะคะไม่ไม่รู้ว่าเขาว่าไอ้คำว่าคืนนี้นี่ หมายถึง เย็นค่ำวันนี้แหละใช่ไหมตอนที่เรานั่นแต่ทีนี้ว่าส่วนมากแกจะมาให้วันพระ ตะเกียงจะมาวันพระพระที่พระเมื่อวานนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ตะเกียงมาน่ะ เออใช่สิ เออเอ๊ะพระวันวันพฤหัสหรือเปล่า นะคะก็เลยมาบอกแฟนคลับว่าใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ น้องหนามเตยเขาพูดตั้งแต่วันนู้นแล้วนะคะว่า ปู่จะให้สามตัวว่างั้น ก็เที่ยวเที่ยวงวดแรกก็ให้สามศูนย์สามตรงๆนะคะ งวดที่สองเมื่อกี้นี่ก็ให้แปดสองสองกับสี่สองสองค่ะก็เข้าไปที่สองแปดนะคะ แต่คนที่ไม่มีบุญวาสนาก็คงก็ซื้อไม่ถูกนะคะ เออซื้อไม่ถูก เนาะ ถ้าคนมีวาสนาก็ก็ซื้อสองแปดแปดสองแล้วก็สองสองสองสี่สี่สองเท่านั้นเองเพราะว่าไอ้สองสองก็ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออตัวเดียวกัน ค่ะสาวดำก็เลยมาบอกแฟนคลับว่าใจเย็นๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับอ๋อมีแฟนคลับส่งเงินมาช่วยทำอ่า อ่าอ่าศาลให้ตะเกียงนะคะ ห้าร้อยบาทแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ขอขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ สาวดำก็คงโอ้ นะคะตกอีกแล้ว เอ๊ะมันสะเทือนอะไรกันนั่นกันเดี๋ยวนะคะสาวดำจอดก่อน นะคะไอ้ ไอ้นี่ตกนะคะไอ้ไอ้ ไอ้กล้องตกอีกตัวหนึ่งค่ะ อืม ตกบ่อยแต่เนี่ย เขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย เป็นไรลูกสัญญาเหรอ อืม เดี๋ยวสาวดำจะลองโทรหาน้องหนามเตยดูนะคะ อยู่หรือเปล่า
หายไม่ได้ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลจ้า แบงค์จ้าเอาบอกน้องหนามเตยมาคุยกับคุณย่าย่าหน่อยลูก
ค่ะคุณแม่
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะคนสวยจ๋าทานข้าวหรือยังลูก ทานข้าวหรือยังลูก
ทานแล้วค่ะ
จ้าน้องหนามเตยจ๋ายายเจี้ยงมาหา มาหาหรือยังลูก
ยังค่ะ
อ๋อเห็นว่าเห็นว่าเห็นหนูบอกว่ายายเกี้ยงมาหาเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เหรอลูก อ๋อ
แต่ครูบอกว่า แค่บอกว่าจะมาให้วันนี้แล้วก็ไปเลยค่ะ
อ๋อนั่นน่ะสิอ๋อปู่บอกว่าจะมาหาจะมาหาให้คืนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออ๋อปู่ใส่ชุดสีอะไรลูก
กูใส่ชุดสีเทาค่ะ เสื้อเทากางเกงสีดำค่ะ
อ๋อปู่ใส่เสื้อสีเทากางเกงสีดำ
ค่ะ
อ๋อมาหาลูกเมื่อคืนนี้เหรอลูก
ค่ะ
บอกบอกว่าจะมาให้คืนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าท่านผู้ชมก็ได้ยินแล้วเนาะน้องหนามเตยพูดเพราะลูกเขาน่ารักมาก โอเคนะลูกนะคุณยายอัดเสียงหนู <laughs> โอเคนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเออคุณย่าเดี๋ยวคุณย่าออกไปหานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณย่าพาน้องโตโต้มาหาหมออยู่ที่ขอนแก่นเนี่ยลูก เดี๋ยว เดี๋ยวกลับแล้วนั่นน่ะ
จะต้องเป็นอะไรคะ
น้องโตโต้เป็นไอ้แก้วตาอักเสบลูกเป็นตาอักเสบคุณหมอตรวจแล้วบอกว่าเป็นแผลใหญ่ลึก ก็นัดวันจันทร์ให้ให้คุณย่าพาน้องโตโต้มาหาหมออีกลูกอ่ะพี่โตโต้สิเนาะเป็นเป็นพี่เนาะหนูลูกเนาะ
ค่ะ พี่ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าโอเคลูกงั้นแค่นี้นะลูกนะคนสวย
ค่ะ
สวัสดีแฟนคลับหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
อืมโอเคลูกขอบใจมากนะลูกนะสวัสดีจ้า ค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินแล้วนะคะ ได้ยินน้องหนามเตยยืนยันชัดเจนนะคะ อ่าก็รอค่ะ